ชายคนหนึ่งผู้กล้าหาญชาญฉลาด ความสามารถนั้นเป็นหนึ่งไม่มีสอง เลื่อนตำแหน่งผสร.ตามครรลอง เราทั้งผองขอชื่นชมสมเป็นนาย จากเส้นทางแห่งแดนยุทธหัตถี ผ่านแอ่งสกลนคร สู่นครบาลทางหลวง ขอนำท่านเข้าสู่ เส้นทางของนักบริหารผู้เชี่ยวชาญ ท่านสนิทพรหมวงศ์
เกิดมาเป็นหนุ่มสุพรรณ
จากหนุ่มสุพรรณผู้เติบโตมาท่ามกลางมนต์เสน่ห์แห่งท้องทุ่ง สู่การประสิทธิ์ประสาทมากวิชาของฟันเฟืองตราพระธาตุพนม เสริมสร้างให้เข้มแข็งและแกร่งกล้าของคาวบอยวิศวกรหนุ่ม ผู้มีใจรักเพื่อนฝูงและจิตสปอร์ตอย่างสูงยิ่ง ยืมกระตังเพื่อนเลี้ยงเพื่อนเป็นอาจิน เป็นที่รู้จักกันทั่วสถาบันไม่เว้นรุ่นพี่รุ่นน้อง ยืมตังเขาณสำนักทางหลวงที่3สกลนคร 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2531 มองซ้าย มองขวา สวัสดีครับ ผมสนิทพรหมวงศ์ครับมารายงานตัวครับ เดิมทีเดียวนายสนิทได้เริ่มงานที่ฝ่ายวิเคราะห์วิจัยโดยมีนายช่างทวีศักดิ์อักษรวงศ์เป็นแลบในสมัยนั้นอยู่ตามพอกเตอร์ประมาณ 3-4 เดือน นายช่างเขตทวีพัฒน์ตินมาศ เล็งเห็นไฟที่โชติช่วงในตัวนายสนิท ประกอบกับทางแผนงานขาดกำลังพล จึงดึงและสนับสนุนให้นายสนิทอยู่แผนงานเรื่อยมา โดยมีนายช่างสุภชัยสินธุวงศ์เป็นแผนงานเขตในสมัยนั้น ด้วยที่ได้นายดี อาจารย์ดี เพื่อนร่วมงานดี นายสนิทก็ยังคงเป็นผู้ที่มีเครดิตดี อย่างคงเส้นคงวา เป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเลิศ ใจถึงพึ่งได้เซ็นเหล้าเลี้ยงลูกน้องเป็นประจำ จนได้เป็นลูกค้า VIP ชั้น First Class ของสหกรณ์ร้านค้าสวัสดิการเขต เมื่อการเงินการงานเจริญก้าวหน้า ชีวิตครอบครัวก็เติบโตไปพร้อมๆกัน โดยได้เลือกผู้หญิงที่พร้อมเสียสละความสุขของตัวเอง โดยเลือกแต่งงานและยอมเป็นคู่ชีวิต เป็นเพื่อนคู่คิดที่ผู้ยืนเคียงข้างทุกเส้นทางฝัน เป็นแรงใจแรงผลักดัน ให้ฝ่าฟันอุปสรรคนานาประการมาได้
在这个世界，如果你有太多的抱怨，跌倒了
ผู้หญิงคนนั้นก็คือ
就不该继续往前走。
พี่แตนของเรา
为什么人要这么的脆弱堕落？
แตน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 
请你打开电视看看多少人为生命在努力，勇敢的走下去。
จนกระทั่งวันนี้ มีโซ่ทองคล้องใจที่เหนียวแน่น เกิดขึ้นสองดวงใจ
我们是不是该知足？
คือ
珍惜一切，就算没有拥有。
พี่โอนเอ็นคนเก่ง และน้องฟันเฟืองสุดเลิฟ
还记得你说家是唯一的城堡，谁知道像。
ก็ความรู้สึกเกี่ยวกับคุณพ่อนะคะ ขอพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันนะคะ First of all, I'm gonna say congratulations for my dad. You deserve or you working your job and everything because of you have been working so hard and doing everything for us, for me, for my brother and for mom. Thank you for working hard, trying your best for feeding us. Give us some appropriate for studying stuff, for living in the city and everything.
For me, my feeling, I think my dad is my hero. I know you are Thai, so you need to keep healthy and relax, please.
First, do your teeth first.
Yes,
Do your teeth first.
but
Exercise sometimes. That would be great for your health.
I love to say anymore because it's too more, too much, too many. <laughs>
Too many things that you give me, you give us, is too many words that can explain how much you did and how much you have been give us.
Yeah, yeah.
So they are the last thing words that we are gonna say.
Yes. อือฮึ
ก็สุดท้ายนี้ก็ขออยากบอกพ่อว่ารักพ่อมากนะ
รักพ่อเหมือนกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ถึงแม้ว่าชีวิตการทำงานของวิศวกรพ่อลูกอ่อนจะมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมายเพียงใด ก็ไม่เคยลืมที่จะเชิญชวนทีมงานไปปฏิบัติธรรมถวายทานที่วัดที่วา โดยเฉพาะที่โบสถ์ยายเด่น แม้จะอยู่ในตำแหน่งที่ไม่น่าจะมีคนรู้จักเยอะแยะแต่ด้วยอานิสงส์ที่เกิดจากการเป็นคนใจบุญสุนทาน จึงนำพาให้นายสนิทเป็นที่ประจักษ์แซ่ซ้องในทั่วลา การเปลี่ยนวันเวลาผ่าน นายสนิทได้ขยับเคลื่อนไปเพื่อพัฒนาวิชาชีพณศูนย์สร้างทางขอนแก่น เมื่อปีพุทธศักราช 2543 ในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายแผนงาน
Wow!
ในช่วงเวลานี้เองนายสนิทได้เล็งเห็นแนวทางของวิชาชีพที่ต้องฝึกฝนหาความรู้เพิ่ม และแล้วก็ได้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาโทที่สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าเพิ่มเติมทำให้แนวทางและมุมมองการทำการกว้างขึ้น จวบจนเมื่อตุลาคมพุทธศักราช 2548 ด้วยความมุ่งมั่น และตั้งใจอย่างเปี่ยมล้น การทำงานเข้าจังหวะที่ว่า นายดี ลูกน้องดัน พลันบารมีบังเกิด นำพาให้นายช่างสนิทกลับคืนถิ่นสทล 3ในตำแหน่งนายช่างแขวงการทางนครพนม ถิ่นองค์พระธาตุพนม สัญลักษณ์แห่งการก่อกำเนิดแห่งวิชาชีพวิศวกรรมของนายสนิทนั่นเองซึ่งถือว่านายช่างสนิทได้เป็นแขวงคนสุดท้ายของนครพนมและเป็นผู้อำนวยการแขวงเป็นคนแรกในเวลาเดียวกัน แม้จะผ่านการทำงานมาหลายหน้าที่ แต่ตำแหน่งที่ผมใฝ่ฝันมากที่สุดในชีวิตราชการก็คือ นายช่างแขวงการทาง และผมก็ได้รับความโชคดีมากที่สุดก็คือที่ได้มารับตำแหน่งที่ใฝ่ฝัน ได้เจอทีมงานที่เข้มแข็งเป็นหนึ่งเดียว ใช้ใจร่วมกันในการทำงาน ยิ่งทำให้ผมรู้สึกหัวใจเต้นแรงภาคภูมิใจและมีความสุขยิ่ง ขอบคุณมากขอบคุณขอบคุณ สนิทพรหมวงศ์
ปัจจุบันเราอยู่ 86.30% นะครับ
ด้วยประสบการณ์ บวกความมุ่งมั่น
ยังต่ำกว่าแผนอยู่ประมาณ
นายช่างแขวงสนิทได้ก่อเกิดโครงการแปลกๆใหม่ๆ
2.70% นะครับ คิดเป็นวงเงินก็ 38 ล้านบาทนะครับ
โครงการจัดระเบียบป้าย ป้ายมือถือ ตลาดนัดงานบำรุงทาง ถนนงามหน้าบ้านสวย ไฟถนนดับ3วันติด และอื่นๆอีกมากมาย จนได้รับเครื่องการันตีในปีพุทธศักราช 2549 คือ รางวัลผู้อำนวยการแขวงการทางดีเด่น และข้าราชการพลเรือนดีเด่น ปีพุทธศักราช 2550 ที่จังหวัดนครพนม ที่สำคัญที่สุดคือ ร่วมริเริ่มเริ่มต้นติดตามผลักดัน โครงการสะพานไทยลาว เพื่อส่งต่อความฝันให้พี่น้องนครพนมเป็นความจริงขึ้นมา จากความรู้สึกถึงนาย ทุกสิ่งที่ทำ ทุกคำที่พูด คือต้นแบบคนเป็นนาย ชวดลโฉมสวย
บุรุษที่ไม่รู้จักคำว่า ไม่ นอกจากคำว่า ได้ครับ พานิชสารมาศ
คิดอะไรไม่ออก บอกท่านสนิท อดิศักดิ์บุญมา สุดยอดคน สุดยอดนาย สุดยอดไอเดีย สุดยอดมันสมองของสทล3สนธยาพลเยี่ยม
มุ่งมั่น ทุ่มเท เพื่อรวมพลังอันยิ่งใหญ่ของเรา รองบุญส่ง นครพนม คนนี้ละแม่นนาย นายเฮา นายสนิทพรหมวงศ์ นายคือผู้ให้ นายอยู่ในหัวใจของเราตลอดไป ป้าแอดธุรการ
อย่าคิดว่าทำเพื่อตัวผม ให้คิดเสมอว่าเราทำงานเพื่อแขวงการทาง เพื่อสำนักทางหลวงที่3และที่สำคัญที่สุดคือเพื่อกรมทางหลวงของเรา สุพลวิทย์โคตรสมบัติ
สักกี่วันกี่เดือน จะตั้งจิตอธิษฐาน รอวันนายจะกลับมา ดอกจัน
เราไม่สามารถกำหนดว่าเราจะอยู่ไหน นายจะดูว่าเราเหมาะสมกับที่ไหน ประวัติเสวตวงศ์วลีเด็ดจากนายนิดสกิดใจเรา ทุกเรื่องทุกราวเวอร์ไว้ก่อนผก.ทวีศักดิ์จัดงานเล็กงานใหญ่จะต้องให้ประทับใจสุดๆนายช่างพัฒนา ให้มันเนียนๆหน่อยพี่แอลหัวหน้าชาตรี
งบไม่มีเพียงพอ ผง.ไม่ต้องกังวล ป้านิด
เกิดเป็นลูกผู้ชายต้องใจกว้างเหลือดีกว่าขาดประสิทธิ์สาขา อะไรก็ได้แต่ขอให้ดูดีสมหน้าตาก็พอแล้วนายช่างจรูนพันธ์เราต้องทำได้ถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างแต่เราเริ่มทำก่อนก่อนที่จะคิดและพูดว่าทำไม่ได้ช่างต๋อม
3 4 รอยยิ้มที่มี ความสุขที่ได้ และทุกๆกำลังใจ ที่นายมีให้ตลอดมา ขอบคุณค่ะ
ปีกยังบินตายังจ้องมองทาง บนถนน
อานุภาพไตรรัตน์บำบัดทุกข์ ประสบสุขเกษมสันต์และหรรษา ท่านสนิทพรหมวงศ์สุขทุกทิวา วัฒนาพร้อมลาภยศปรากฏเทิน ขออำนาจไตรรัตน์เป็นฉัตรแก้ว ท่านสนิทผ่องแผ้วเกษมสันต์ผสร.คนใหม่ใจผูกพัน ความดีนั้นประทับใจไม่รู้ลืม
ณโอกาสนี้ ณเวลานี้ ณที่แห่งนี้ ขอเชิญทุกท่าน ปรบมือต้อนรับพระเอกของเรา ผู้อำนวยการสำนักบริหารบำรุงทางท่านสนิทพรหมวงศ์
了解我不会何苦放任一夜，小声不直接，横越过的季节。
我坚决冲破这一场考验，这世界谁被狩猎？谁当邪我却就位，拯救你的无限，拯救上我在的魔罪，火焰吞噬我明白，追回却无法机会，我要爱上
อย่าเพิ่งครับ
谁？
ขอ1 นาทีครับ
บอกไม่ดิเอาไง
มามามานั่งนั่ง มาช่างแป๊บนึงแป๊บนึง เอาเลยเอาเลย ก่อนอื่นก่อนจะจบนะครับ ยังไงทีมงานผมไม่ว่าจะเป็นช่างเต้ยช่างสมแล้วก็ผมนะครับอาทิตย์แล้วก็น้องใหม่ รายงานตัวครับ
ช่างทศ
ช่างทศนะครับ ก็อยากบอกว่าขอบคุณนายมากครับที่ตลอดที่ อยู่ด้วยกันมาปี 2 ปี
ครับ ครับ
นายให้การสนับสนุนพวกผมอย่างมาก คิดว่าวันนี้พวกผมก็ทำเต็มที่แล้วครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ